เริ่มครับแต้มที่3ครับ รอบที่2แต้มที่3มาแล้วครับมาแล้วครับ
อี
มีหลอนนะมีหลอนนะ
เดี๋ยวมู โอ้กินตามทางแล้วด้วยนะ ไม่โจปาก
มีหลอนมีหลอน เดี๋ยวมาดูไซส์กันนะครับแต้มที่3ว่าไซส์ขนาดไหนครับ แต่ดูท่าทางแล้วน่าจะมีไซส์ ลักษณะ ไม่แน่นะครับเดี๋ยวอาจจะจับคู่กว่าสายนี้มันจะขึ้นนะครับ ดูโฟมแล้วมันชี้ขึ้นฟ้าชี้ขึ้นฟ้า
อ๋อวางใจลำเนาะ เจือยังเจือยัง
เชื้อยังครับเชื้อมี คุณสุตีว่าไงครับคุณสุตี
อะไรนะครับ
อากาศร้อนไหมครับ
หน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนะ อันนี้อาจจะใหญ่กว่าแต้มที่2นะครับตัวนี้ ต้องลุ้นให้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับ ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ ขึ้นมาเดี๋ยวพาไปเที่ยวนายงเดี๋ยวพาไปเที่ยวนายงหรือว่า โอ
มาแล้วครับ
้ยตัวนี้ใหญ่กว่าตัวที่สองแน่นอนครับ อุ้ยมี7มี8จริงๆครับตัวนี้อาจจะเกินนะ ดูจากหลังมันโอ้ย ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ครับ
โอ้ใส่บิ๊กเลย
โอ้ย
ยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ
ครับใหญ่ยาว
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ
โกตีใหญ่ยาวไหมโกตี
โอ้ไม่ง่ายครับสองกำโลคอครับ
ไอ้เหี้ย ไม่ต่อเลยแต่สองกำโลกโอ้ย
สวยบลักกักนะครับ
ไปบรรลักครับ
ปากเลยนะครับ
เปลือกปากนิดเดียวนะปลายปาก
ติดจมูกแค่
เปลือกแก้งนะ
จะดื้อครับ อุ้ยกูมันไม่รู้นู่น เห็นไหม
เห็นแล้ว
อุ้ย
โอ้มันขึ้นตามเลยไม่จับเนี่ย
คิดว่ามันอีกขึ้นมากบตัวนี้เด็กเดียว <laughs> เหยียดโปรง
ยังกูไม่ไปกัดใต้โน่นนะ
มาวิวมาเลย มาแล้วครับ แต้มที่สามครับผม โอ้โหโอ้โห นี่ครับแต้มที่สามแบบนั้นเลย
โอ้ย
นี่ครับแต้มที่สามครับของวันนี้ครับโอเคครับผม